สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yumejung Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกก็พาเพื่อนๆมา ชิมเฮ้ยพาเพื่อนๆมารีวิวขนมญี่ปุ่นกันนะคะ ขนมญี่ปุ่นเนี่ยหยกเชื่อได้ว่าเพื่อนๆนะคะ ต้องเคยกินคิทแคทชาเขียวบ้างเอ่ยอะไรบ้างเอ่ยขนมไอช็อกโกบีของชินจังบ้างเอ่ยนะคะหยกนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบกินขนมญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ชอบกินช็อกโกแลตนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้หยกขอ อนุญาตพาเพื่อนๆมารีวิวขนมนี่เลยป็อกกี้นะคะเดี๋ยวเชื่อว่าทุกคนชอบกินป็อกกี้นะหยกกินป็อกกี้ตั้งแต่เด็กแล้วก็ป็อกกี้นี่เป็น อะไรที่แบบ เป็นขนมแทนใจอะ่ะ เพราะว่าเวลาเราแบบ เอ้ย เราแอบชอบใครใช่ไหม มันก็จะมี message ข้างหลังเนี่ย แล้วก็เขียนแล้วก็เอาให้เขาหรือติด Post-it ให้เอาให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกินมาตั้งแต่มัธยมเลยค่ะ ก็พอมาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มาเห็นแบบ มันมีรสแปลกๆที่มันไม่ได้ขายที่ไทยอ่ะ แล้วเราก็แบบเฮ้ยมันน่าสนใจ อันนี้หยกยังไม่เคยกินเลย แล้วหยกก็อยากจะแบบมาพาเพื่อนๆรีวิวกันนะคะ ว่าไอ้ป็อกกี้3รสนี้นะคะ ที่หยกซื้อมานะคะ มันมีรสชาติเป็นยังไง แล้วก็อร่อยสู้บ้านเราไหมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ มาอันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวอันแรกที่เราจะมารีวิวก็คืออันนี้เลยนะคะ เป็นรูปสตรอเบอรี่ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นกล่องสีแดงสดใส น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ ชื่อรสชาติว่าซึบุซึบุอิจิโงะนะคะ แล้วก็เขียนว่าอิจิโงะโนคานิกุทัปปุรินะคะ คือเป็นรสชาติที่เป็นเนื้อสตรอเบอรี่แบบบดนะคะ แล้วก็มีเนื้อสตรอเบอรี่จริงอยู่ในนี้แบบว่าเยอะอัดแน่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการแกะอยู่ก็จะแกะแบบนี้แหละแบบปกติ ป็อกกี้ของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีซองอยู่2ซองเนาะ ว้าว ทุกคนดูสิ มันได้เยอะมากเลยเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ 10 อันต่อ1ซองนะคะ แล้วก็มีขนมกินแบ่งแยกซองอย่างนี้เนาะ เขาจะให้กินแบ่งแยกซองแบบนี้ แล้วความญี่ปุ่นอะทุกคน ขนมญี่ปุ่นเนาะ วิธีแกะเนี่ย เขาก็จะมีแบบ ถ้าบ้านเรานี่คือเราจะแกะตรงข้างหน้าเนาะ แกะอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าความญี่ปุ่นเนาะ มันก็จะมีแบบ ขึ้นลงให้เราแกะใช่ปะ แล้วก็จะเขียนว่าอาเกคาตะเนาะ คือเราต้องดึงอย่างนี้ ดูนะ ทุกคนดูตามอยู่นะคะ มันจะต้องดึง เอาอีหยังล่ะ มันต้องดึงขึ้นหรือดึงลง หนึ่ง สอง สอง สาม เอ้ย <laughs> เงามาก หอม โอ้ยหอมสตรอเบอรี่มากเลยนะคะ หอมสตรอเบอรี่มากๆอ่ะ หอมสตรอเบอรี่มาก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  นี่นะคะ เห็นไหมทุกคน มันจะ <laughs> มันไม่โฟกัส หอมมากเลยนะคะ แล้วก็ เห็นไหมว่ามันจะเป็นแท่งคุกกี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันเป็นเนื้อสตรอเบอรี่แบบ อัดแน่นมากๆนะคะ เนื้อสตรอเบอรี่แบบอัดแน่นมากๆเนาะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ นึกว่ามันจะหวานนะ แต่มันไม่ได้หวานขนาดนั้นเลย มันมันนะคะ แล้วก็ มีความหวานนิดๆกลมกล่อม แล้วก็ตัวเนื้อสตรอเบอรี่จะแบบเปรี้ยวๆหน่อย อร่อย อร่อย หอมมากเลยอ่ะ หอมมากเลย หนูชอบนะ ตัวเนื้อสตรอเบอรี่มันจะเปรี้ยวๆอะค่ะ มันมีเนื้อสตรอเบอรี่จริงๆอยู่นะ <laughs> มาต่ออันที่2กันเลยนะคะ สีกล่องสีเหลืองๆอันนี้นะคะ ก็ อันนี้นะคะเขาเขียนว่า ฮัสโคบาตาโอสคาตะโคบาชิเพรเชรุนะคะ ก็คือเป็น ใช้เนยที่มีการหมัก มีการแบบบูด มีการหมักนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นค่อนข้างจะหอมหวานอะไรประมาณนี้นะคะ โคงการิชิอาวาเซนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะคะ เขียนว่า tasty ด้วยนะคะ เราแกะกล่องได้เลยค่ะ อันนี้เขาบอกเลยนะ ถ้าแช่ช่องฟิต แช่เย็นเนาะ มันจะทำให้สัมผัสการกัดเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ มากๆ อ๋อ นี่คือเป็นเหมือนเป็นอะไรอ่ะ มันทำไมเป็นแบบถุงแบบนี้นะคะ เหมือนแบบป็อกกี้รสกล้วยเนาะ ใครเคยกิน วิธีเปิดเหมือนกันนะคะ มีบอกเนาะ ความญี่ปุ่น ฮึบ เปิดอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วอยู่ไม่ค่อยชอบเปิดแบบนี้เท่าไหร่เนาะ <laughs> แป๊บนึงนะ กลิ่นแบบ กลิ่นเนยมาก แต่เนยแบบ เป็นช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ เป็นแท่งคุกกี้แบบนี้นะคะ แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตแบบหนาๆเนาะ เป็นหยักๆนิดนึงเห็นไหม กลิ่นคือแบบหอมอ่ะ หอมเหมือนคาราเมลแบบหวานน้ำผึ้งอะไรเงี้ย หอมมากเลยนะคะ อร่อยอ่ะ อร่อย อันนี้อร่อยนะคะ แต่ค่อนข้างหวาน อันนี้ดีอ่ะ อันนี้คือหยุดกินไม่ได้ หยุดกินไม่ได้นะคะทุกคน อร่อย มาซื้อมากิน มันอร่อยจริงๆเรามาต่ออันที่3กันเลยดีกว่าค่ะ ป็อกกี้ที่มีอัลมอนด์แบบว่าบดนะคะ เคลือบอยู่อย่างนี้นะคะ กล่องก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้น่ารัก คือแพ็กเกจจิ้งแบบ อยากซื้อมากนะคะ คืออยากเอาไปแบบส่งให้เพื่อนกินมากๆนะคะ เราจะกินขนมค่ะ ค่ะ มาเปิดเลยค่ะ ทุกคนดูสิ ทุกคนดูสิ มันคือแบบขนมอะไรมันจะมีซองแล้วถุงแล้วกล่องอะไรที่มันแบบน่ารักแตกต่างกันขนาดนี้ไหมอะถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นอะ ทุกคนดูสิ เมื่อกี้ไอตัวสตรอเบอรี่ครัชนะคะ สตรอเบอรี่แบบบดเนาะ ก็เป็นถุงแบบนี้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นเดียว มันเหมือนเป็นรุ่นเดียวกันรุ่นบดเนาะ แต่อันนี้เป็นอัลมอนด์บดแล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนเห็นไหม ตัวนี้จะมี1 2 3 4 5 6 7 มี7อันเนาะ ขอรีวิวเมื่อกี้ <laughs> รีบกินเกินเราไม่ได้รีวิว ตัวแท่งช็อกโกแลตนะคะ แท่งคุกกี้เป็นสีเหลืองปกตินะคะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตเคลือบอัลมอนด์นะคะ กลิ่นแบบอัลมอนด์มาก กลิ่นแบบนมอัลมอนด์เลยนะคะ อัลมอนด์มากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะ มันไม่ค่อยหวาน มัน รู้สึกว่าตัวแท่งคุกกี้มันไม่ค่อยกรอบหรือว่ามันเป็นเพราะแอลมอนด์นะ ตัวแท่งคุกกี้อันนี้มันไม่ค่อยกรอบนะคะทุกคน ถ้าเทียบกับอันเมื่อกี้สีเหลืองที่กินอะมันจะกรอบกว่านี้ ไม่รู้เหมือนกัน รสชาติคือเหมาะสำหรับผู้ใหญ่มากอันเนี้ย บอกเลยว่า มันไม่ค่อยหวาน มันไม่ค่อยหวานมาก แต่มันก็หวานนะ แต่ก็ไม่ได้หวานมาก หวานน้อยมาก แล้วด้วยความมันของ ตัวแอลมอนด์นะคะ มันกลบความหวานเนาะ รีวิวกันครบไปแล้วนะคะ ทั้ง3รสนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทายกันนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบ รสไหนนะคะ แล้วก็หยกชอบรสไหนนะคะ ทายตอนนี้เลยค่ะ พิมพ์ในคอมเมนต์เลยค่ะ ว่าหยกจะชอบรสไหน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ รสแรกที่หยกชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือรส นี้นะคะ ช็อกโกแลต มันไม่บอก มันก็คือเขียนว่าช็อกโกแลตหมด เป็นรสช็อกโกแลตทุกอันนะคะ ก็เป็นรสแบบ เป็นเนยบูดนะคะ เป็นรสเนยบูดอันนี้เนาะ สีเหลือง อร่อย เนาะ แล้วก็อันดับที่2นะคะที่หยกชอบก็คือแทนๆอันนี้นะคะสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่นี้เนาะ อร่อยมากนะคะ อันดับที่3ที่หยกชอบกินก็คือนี่นะคะ มีแค่3อันเนาะก็ใครนะคะที่ชอบคลิปแนวรีวิวพากินขนมอะไรแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หยกด้วยนะคะเพราะว่า ถึงเพื่อนๆไม่ชอบดูหยกก็ทำคลิปนี้แบบนี้อยู่ดีค่ะแต่ก็ถ้าเกิดชอบดูก็จะดีใจมากๆเลยเพราะว่าหยกชอบกินขนมมากๆเลยนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะใครนะคะที่อยากจะให้หยกทำคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์ไหนนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินขนมก่อนนอนนะคะบ๊ายบายฝันดีค่ะ